สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆ 4 ประตูมือเดียวป้ายแดงมาฝาก 1 คันนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ครับ กับ Chevrolet Colorado นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดาคอมมันเร็วปี 2007 นะครับ เป็น 4 ประตูตัวสูงแท้ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมใช้งานได้ทันทีนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างครับ 195,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถสภาพสวยครับ มือเดียวป้ายแดง ใครที่หารถใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ รถสวยสมบูรณ์ครับ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย สีสันเงางามเงาฉ่ำครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบแน่นทุกจุดครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีน้ำท่วมจมคว่ำแน่นอนครับ รุ่นนี้เช็คชมดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ใครที่กำลังหา 4 ประตูนะครับ คันนี้ 195,000 บาทนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ ถ้าอยู่ใกล้คลอง 7 ปทุมธานีนะครับ โดยรวมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใครที่หารถใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ราคา ไม่ถึง 200,000 นะครับ เจรจาต่อรองกันนะครับ ได้ 4 ประตูปี 2007 นะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ชมชอบเช็คดูได้ครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยครับ Airbag ABS นะครับ เน้นเอาไปใช้งาน คนเดินทางได้ของก็บรรทุกได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับเผื่อจะมีสมาชิกท่านใดกำลังหา 4 ประตูนะครับโดยรวมนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพดีนะครับ สีสันเงาฉ่ำภายในก็งามภายนอกก็สวยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแล้วครับแบบนี้ นำมาฝากสำหรับสมาชิกนะครับ ก็ พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้หรือไม่สมาชิกลองเช็คและพิจารณาตรวจสอบในงบประมาณนะครับสำหรับทางผมก็คัดและเช็คการันตีว่าจะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าสมาชิกอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลหลายท่านอาจจะกังวลว่าเชฟไม่อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับสำหรับศูนย์บริการ แล้วจะซ่อมที่ไหน ก็ที่ศึกษาและเช็คมานะครับ มีอู่เก่งๆนะครับ แม้กระทั่งอู่ของเชฟโรเลตโดยเฉพาะก็มีนะครับ ท่านสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในเชฟโรเลตขับนะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดา เครื่อง common rail นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ สีสันนี่ 90% ได้เลยครับ เงาวับเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไปสตาร์ทชึ่งเดียวก็ติดทดลองขับดูก็รู้ครับ ว่าดีจริงหรือไม่นะครับ ไปเช็คไปชมนะครับใครอยู่ใกล้ก็ได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ ใครอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้จัดส่งทั่วไทย ภูมิใจนำเสนอครับ รถดีนำมาส่งต่อนำมาให้ชมนำมาให้เลือกนะครับ ใครที่พร้อมใครที่ไหวจัดได้จัดเลยครับ รถสวยแบบนี้ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณพระคุณครับ